แล้วเราก็เอาดินกลบเลยนะคะ เอาโรยค่ะ แล้วเราก็แยกออก ให้เขาเป็นพุ่มนะคะ เอาดินใส่ตรงนี้เลย ไม่นานเขาก็แตกกอเป็นพุ่มนะคะ ใบสะระแหน่กำลังงามเลยค่ะ ปลูกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัว เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาลดเลยนะคะ ใส่ไปเลย1ฝานะคะ มีแก้วใช้แก้วมีขันใช้ขันนะคะ วันนี้ใช้แก้วค่ะลดเลย ค่อยๆลดนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักนะคะ วันนี้จะพามาปลูกต้นสะระแหน่นะคะคุณผู้ชมทำยังไงแบบไหนให้เขาแตกกอเป็นพุ่มนะคะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมาปลูกสะระแหน่นะคะคุณผู้ชม ค่ะก็มีสะระแหน่นะคะ จะใช้2ถุงเลยนะคะ2ใส่กระถางเดียวกันนะคะเขาก็ไม่เยอะหรอกค่ะ สะระแหน่สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ดินนี้แม่ปางก็ใช้ดินถุงนะคะ ผสมกันแล้วนะคะกับใบมะขามนะคะ ดินถุงก็มีดินถุงเขาก็ปรุงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เขาทำมาดีแล้ว และ แม่ปางก็มาเพิ่มใส่ เศษใบไม้เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม แม่ปางก็จะใส่เลยนะคะ ใส่กับกระจาดนี้นะคะ เนี่ยตะกร้าเล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่มากนะคะ จะใส่เลยค่ะ ใส่ดินเลยนะคะ ใส่เลย แล้วเราก็ เอาสะระแหน่ลงเลยนะคะ ฉีกสะระแหน่ลงเลยค่ะ จะไม่เอาดินอยู่ในถุงเขาหมดนะคะคุณผู้ชม ดินเขาเยอะมากเลยค่ะ เราก็เอาแค่สะระแหน่นะคะ ดินเขาเยอะเลย ดูสิคะบนทรายหน่อยนะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะมาทำการปลูกเลยนะคะ สองถุงนี้จะปลูกในกระถางเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ เอาอีกถุงหนึ่งเลย เขาจะได้แตกกอเป็นพุ่มนะคะ เอาลงเลย แล้วเราก็เอาดินกลบเลยนะคะ เอาโรยข้างๆให้เขาแตกกอเลยนะคะโรยตรงกลางให้เขาแยกแตกกอ นี่เราก็แยกออก ให้เขาเป็นพุ่มนะคะ เอาดินใส่ตรงนี้เลย นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำมาลด ได้เลยนะคะ ไม่นานเขาก็แตกกอเป็นพุ่มนะคะ ใบสะระแหน่กำลังงามเลยค่ะ ปลูกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัว เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาลดเลยนะคะ นี่ค่ะผลลัพธ์นะคะคุณผู้ชม ใบย้อยใหญ่ค่ะเห็นไหมคะ ใบใหญ่มากเลย ดินเขาเห็นไหมคะ ดินก็ดีด้วยนะคะ ข้างหน้าเขาก็โรยเปลือกไข่ค่ะ ค่ะแม่ปางก็จะใส่ตัวช่วยนะคะ2อย่างค่ะ ก็จะใส่ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะวันนี้จะใส่ค่ะ ก็ใส่บำรุงรากนะคะทำให้ลำต้นใหญ่ ใบใหญ่ นะคะจะใส่นี้ค่ะ และอีกอย่างก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็มีวิตามินเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม แม่ปางก็จะมาใส่1ฝาค่ะทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะให้ใบใหญ่ใบเขียวนะคะใบลำต้นใบสดชื่นด้วยนะคะ ใส่ไปเลย1ฝานะคะ ชูรสด้วยนะคะประมาณ1ช้อนชา ก็ประมาณนี้นะคะ1ช้อนชา ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็มาคนนะคะ เราก็จะใส่ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราทำน้อยนะคะปลูกน้อยแค่กระถางเดียวนะคะ มีแก้วใช้แก้วมีขันใช้ขันนะคะวันนี้ใช้แก้วค่ะรดเลย ค่อยๆรดนะคะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ค่ะก็จะได้ต้นสะระแหน่สวยๆแบบนี้นะคะ แตกเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะนี่กระถางหนึ่งก็กำลังงามนะคะเห็นไหมคะ ตอนแรกเขาก็แห้งนะคะและแม่ปานมาฟื้นฟูเขาแค่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะเนี่ย ใบก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะเป็นพุ่มสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ใบเริ่มใหญ่เลยค่ะ เราต้องหมั่นดูแลเขานะคะ เพราะว่าเราฟื้นฟูเขาตอนแรกเขาแห้งนะคะ หมั่นมาดูทุกวันทุกวันค่ะ เขาก็จะได้เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ รดน้ำเขาค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ปลูกสะระแหน่ลงในกระถาง ทำให้แตกกอเป็นพุ่มใหญ่นะคะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ